นอกจากนั้นร่างกายเนี่ยยังแก่ เห็นไหม อายุมากเท่าไหร่ยิ่งอ่อนเปลี้ยเพลียแรงลงตามลำดับ และในที่สุดจนเดินก็ไม่ไหวมีแต่นั่งนั่งก็ไม่ไหวมีแต่นอนติดเสื่อติดหมอนหายใจกระแผ่วกระแผ่วจะตายแหล่มิตายแหล่เพราะความแก่ชราภาพ ทุกชีวิตเหมือนกัน จากนั้นไปเป็นอย่างไรทุกชีวิตเกิดมาต้องตาย น่าคิดไหม การตายของมนุษย์เรานั้น นั่งอยู่ก็ตายบางทีนอนอยู่ก็ตาย ทำอะไรอยู่เมื่อวาระสุดท้ายตายกันทั้งโลก อาจจะตายเพราะโรคภัยไข้เจ็บอาจจะตายด้วยอันนั้นบ้างอันนี้บ้าง ชีวิตของคนทั้งโลกอยู่เป็นอย่างนี้ ทีนี้เมื่อผู้ใดใครก็ตามตายญาติพี่น้อง <coughs> ก็ดีสามีก็ดีภรรยาก็ดีลูกหลานก็ดีพ่อแม่ก็ดี ก็จะเป็นทุกข์เพราะเหตุแห่งการตายนั้น น่าคิดไหม เสียอกเสียใจร้องห่มร้องไห้ เพราะ อาลัยอาวรณ์ ความทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงดังที่กล่าวมาโดยย่อนี้ ย่อมเกิดขึ้นท่วมทับจิตใจของชาวโลก เพราะฉะนั้นองค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราพระองค์จึงทรงแสดง ธรรมเอาไว้ เมื่อพระองค์บำเพ็ญบารมีทุกสิ่งทุกประการสมบูรณ์แล้ว พระองค์ได้ตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ พ้นจากชาติกันดารชรากันดารพยาธิกันดารและมรณะกันดาร ถึงฝั่งคือพระนิพพาน ไม่มีทุกข์ ใดๆแม้แต่นิดในชีวิตของพระองค์ ความ เป็นอิสระแห่งจิตของพระองค์ เพราะรู้แจ้งแทงตลอดในทุกสิ่งทุกประการ อะไรเกิดขึ้นมันเป็นเรื่องธรรมดาของ ธรรมชาติ เพราะสภาวะมันเป็นของมันอย่างนั้น พระองค์ก็เลยไม่เป็นทุกข์กับสิ่งใดๆที่มีอยู่ในโลก แม้ร่างกายของพระองค์จะชราภาพไปตามลำดับ แต่จิตของพระองค์สงบ สุขอยู่อย่างนั้น ผู้ใดใครก็ตามเป็นอย่างไรก็ตามพระองค์ก็ เข้าใจว่ามันเป็นธรรมดา เมื่อพระองค์พ้นจากทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงแล้ว จึงแสดงธรรมเอาไว้ ให้ชาวโลกผู้มีบุญ ได้ประพฤติปฏิบัติธรรม เห็นไหม ได้ศึกษาธรรมภาคปริยัติก็ดีภาคปฏิบัติ ก็ดี เพื่อจะได้ เข้าใจในชีวิตอย่างถูกต้อง เมื่อผู้ใดใครก็ตามศึกษาจนเข้าใจชีวิตอย่างถูกต้องแล้ว ความทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงจะคลายออกคลายออกคลายออก ว่าทุกชีวิตมันเป็นธรรมชาติของมันอย่างนี้ เป็นสภาวะ คือความมีความเป็นเองของมันอยู่อย่างนี้ตั้งแต่เรายังไม่ได้เกิดมามันก็เป็นของมันอยู่อย่างนี้ เราตายไปมันก็เป็นของมันอยู่อย่างนี้ ไม่ว่าผู้ใดใครก็ตาม เหมือนกัน เมื่อผู้ใดทำความเข้าใจอย่างแจ่มแจ้งเพราะการประพฤติปฏิบัติธรรมอย่างเข้าใจแล้ว แจ่มแจ้งในธรรมแล้วความทุกข์ย่อมไม่ครอบงำจิต แม้ร่างกายมันจะแก่ธรรมดา กายแก่จิตไม่แก่ เห็นไหมแม้ร่างกายมันจะเจ็บมันจะป่วย แต่จิตไม่เจ็บ จิตไม่ป่วย แม้ร่างกายมันจะตาย แต่จิต มันก็เป็นสภาวะของจิตอยู่อย่างนั้น เห็นไหม ความทุกข์มันก็เลยเกิดขึ้นครอบงำจิตมิได้เลย เพราะฉะนั้น <coughs> การประพฤติปฏิบัติธรรม มันจึงเป็นเรื่องจำเป็นจริงๆที่ทุกชีวิตควรเอาใจใส่ จะเป็นพระก็ตามเป็นโยมก็ตามเป็นแม่ชีแม่พราหมณ์ก็ตาม จะเป็นผู้ใดใครก็ตาม มันเป็นเรื่องที่เราจะต้องศึกษาเรียนรู้ให้มันเข้าใจ ถ้าให้มันชัดเจนจริงทำอย่างไรเราจึงจะไม่ได้มาเกิดอีก เพราะเกิดขึ้นมาแล้วชาติใดก็ตามเป็นเหมือนกันนี้ทั้งแก่ทั้งเจ็บทั้งป่วยและตายพลัดพรากจากกันไป สมเด็จพ่อจึงแสดงไว้สรุปไว้ฟังสั้นๆหนึ่งเอาบาปออกให้หมด มนุษย์โลกเราทำได้ เจริญวิปัสสนาภาวนาก็ดีเจริญสมถะถ้าเจริญสมถะสำเร็จฌาน ถ้าจิตใจอยู่ในฌานธรรม ตายเพราะจิตดวงนั้น พรหมโลกเป็นที่ไปไม่ได้ไปสู่อบายภูมิเลย เห็นไหม แต่ถ้าผู้ใดได้บรรลุ โสดาปัตติมรรค เมื่อโสดาปัตติมรรคเกิดเวลาใด จะละบาปที่เคยทำไว้หลายภพหลายชาติหลายกัปหลายกัลป์ แม้ชาติปัจจุบันนี้ทำบาปมาขนาดไหนก็ตาม หมดสิ้นไปเลยบาป เหลือแต่บุญกับจิต เห็นไหมดูองคุลิมาน ฆ่าคนตั้ง999 คนในที่สุด บุญจัดสรร สมเด็จพ่อเสด็จไปโปรดแล้วได้บวช เจริญวิปัสสนาภาวนาเจริญวิปัสสนากรรมฐาน ได้สำเร็จเป็นพระโสดาบันบาปก็หมดสิ้น ไม่เหลือเลยเอาบาปออกหมดเลย น่าอัศจรรย์ไม่ธรรมะนะ ถ้าเจริญวิปัสสนาภาวนาไปบรรลุเป็นพระสกิทาคามิมรรคอนุสัยที่ทำให้ชีวิตเวียนว่ายตายเกิดในสุคติภพนะ เบาบางลงไปประมาณครึ่งหนึ่งเพราะฉะนั้นผู้ที่สำเร็จ มรรคญาณครั้งที่สองคือสกิทาคามีเกิดอย่างมากไม่เกิน 2-3 ชาติ จะได้บรรลุเป็นอรหันต์เข้าสู่นิพพานแน่นอน ถ้าผู้ใดเจริญวิปัสสนาภาวนาได้บรรลุเป็นพระอนาคามิมรรค อนุสัยหมดสิ้น การเวียนว่ายแต่เกิดไม่มีจุติปุ๊บ สุทธวาสพรหมเป็นที่ไป จะไม่ย้อนมาสู่มนุษย์อีกเจริญวิปัสสนากรรมฐานได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ ในสุทธวาสพรหมนั้นๆพ้นทุกข์ไปเลย แต่ถ้าว่าผู้ใดใครก็ตามเป็นมนุษย์เราอยู่ได้บรรลุเป็นพระอนาคามีแล้ว เจริญวิปัสสนาภาวนาไปตามลำดับอรหันตมรรคเกิด ละบุญออกจากจิตเลย ลองคิดดูสิว่าจิตไม่มี บาปไม่มีบุญจะเป็นอย่างไร ผ่องใสอยู่อย่างนั้น ไม่เวียนว่ายไปไหนเลย สงบอยู่อย่างนั้น บริสุทธิ์อยู่อย่างนั้น จะไปไหนก็ไม่ไปจะมาไหนก็ไม่มาจะขึ้นจะลงไม่ขึ้นไม่ลงไม่ไปไหนมาไหน สงบอยู่อย่างนั้น ถ้าเรียกว่าพ้นทุกข์ ถ้าผู้ใดเจริญวิปัสสนาภาวนาถึง อรหันตมรรคอรหันตผลนี้แล้ว ชีวิตจึงจะไม่เวียนว่ายตายเกิดในมหานพสงสารอีกต่อไป เมื่อชีวิตของบุคคลนั้น หรือวีซ่าของบุคคลนั้นหมดลงไป ท่านก็ดับจิตเข้าสู่นิพพาน เห็นไหม ไม่เวียนว่ายตายเกิดในมนุษย์สงสารอีกต่อไป อันนี้คือการเจริญภาวนา จุดสูงสุดคือไม่เวียนว่ายตายเกิดนี้เอง ละบาปหมดสิ้นละอนุสัยหมดสิ้น แล้วก็ละบุญหมดจิตก็คงเป็นจิตอยู่เหมือนเดิมผ่องใส บริสุทธิ์อยู่อย่างนั้นเย็นสงบอยู่เพราะฉะนั้นเนาะ วันนี้พระครูสุธรรมวิริยาลังการพร้อมญาติโยมก็เลยมาเยี่ยม และเพื่อจะได้ เนาะรับทางคณะแม่ชีไปก่อนส่วนครูบาอาจารย์ค่อยไปทีหลังหลวงตาจึงปรารภธรรมะมาว่าทำไมจึงปฏิบัติธรรม เพื่อทำความเข้าใจให้มันแจ่มแจ้งเพราะนั้นหลวงตาปรารภมาก็เห็นสมควรแก่โอกาสและเวลาเนาะ ด้วยอานุภาพบารมีคุณพระศรีรัตนตรัยคือคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์ คุณงามความดีบารมีธรรมทั้งหลายทั้งปวงที่พระเถรานุเถระ ครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์สามเณรแม่ชีแม่พราหมณ์พ่อพราหมณ์ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ทุกท่านทุกคนทุกฝ่ายที่มาแล้วนี่ก็ดีไม่ได้มาก็ดีทั่วประเทศไทยของเราตลอดทั่วโลก เราทุกรูปทุกนามเป็นบุคคลผู้มีบุญเกิดมาเป็นมนุษย์พบพระพุทธศาสนา มีโอกาสบวชก็ดีศึกษาเรียนภาคเพียรประพฤติปฏิบัติธรรมก็ดี เลื่อมใสในคุณของพระรัตนตรัยก็ดีเป็นต้น จึงได้มีโอกาสให้ทานรักษาศีลเจริญเมตตาภาวนาฟังเทศน์ฟังธรรมเป็นต้น หลับตาลงสักนิด สำรวมจิตให้มั่นคงเป็นสมาธิ น้อมจิตให้เข้าถึงบุญกุศลบารมีธรรม น้อมบุญกุศลบารมีธรรมให้เข้าถึงจิตถึงใจ เมื่อจิตใจของเราท่านทั้งหลายสมบูรณ์บริบูรณ์ไปด้วยบุญด้วยกุศลแล้วจิตใจย่อมแช่มชื่นเบิกบานเอิบอิ่มผ่องแผ้วแล้วเราค่อยน้อมเกล้าถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรรัชกาลที่ 9พร้อมด้วยบุรพมหากษัตริยาธิราชเจ้า ทุกๆพระองค์ที่สวรรคตไปแล้วพระบรมวงศานุวงศ์ทุกๆพระองค์ที่สิ้นพระชนม์ไปแล้ว น้อมเกล้าถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ 9พระบรมราชชนนีพันปีหลวง น้อมเกล้าถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพระบรมราชินีและเจ้าคุณพระสินีนาถพิราชกัญญาณี ตลอดพระบรมวงศานุวงศ์ทุกๆพระองค์ น้อมบุญน้อมกุศลถวายแด่บุรพาจารย์เจ้า พระเถราจารย์เจ้าของเราท่านทั้งหลายทั่วประเทศไทยตลอดทั่วโลก อุทิศบุญกุศลให้แก่บิดามารดาของใครของมันเนอ จากไปแล้วก็ตามมีชีวิตอยู่ก็ตามนึกเห็นใบหน้าของพ่อ นึกเห็นใบหน้าของแม่แววตาท่านทั้งสอง เมตตาให้ชีวิตเราท่านทั้งหลายมาอุทิศบุญกุศลให้แก่ปู่ย่าตายายสามีภรรยาบุตรธิดาลูกหลาน ครูบาอาจารย์ผู้มีอุปการะคุณทั้งหลายทั้งปวงตลอดเทวดาอารักษ์เจ้ากรรมนายเวรบรรดาสรรพสัตว์ทั้งหลาย ขอทุกๆฝ่ายจงรับรู้และรับทราบขอให้อนุโมทนาสาธุการเหมือนกับตนทำเอง ถ้ามีความทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ถ้ามีความสุขอยู่แล้วขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอพระเถรานุเถระครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์สามเณรแม่ชีแม่พราหมณ์พ่อพราหมณ์ ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายทุกท่านทุกคนทุกฝ่ายที่มาแล้วนี่ก็ดีไม่ได้มาก็ดี ทั่วหมู่บ้านของเราตำบลของเราอำเภอของเราทั่วจังหวัดของเรา ทั่วประเทศไทยของเราตลอดทั่วโลกขอจงมีแต่ความสุขความสงบความร่มเย็น เจริญรุ่งเรืองในธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตลอดไป เจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการ คืออายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติธรรมสารสมบัติ นึกคิดสิ่งใดเป็นไปโดยชอบประกอบไปแล้วด้วยธรรม ขอความคิดความปรารถนานั้นๆจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จ และในที่สุดขอให้มีโอกาสได้ประพฤติปฏิบัติธรรมนำตนให้พ้นจากความทุกข์ถึงสันติสุขกล่าวคือมรรคผลพระนิพพานด้วยกัน จงทุกรูปทุกท่านทุกคน เทอญ กรวดน้ำรับพรเด้อ <coughs> เย็นเย็นเด้อ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุ สเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถา มณิโชติระโสยถา โค วินาสตุมาเตภวัตวันตรายโย กายโยโกภวะ วิวัฒนาสิ ลิสเน จัง ทาปัญจายโน จัตตารโอ ธัมมัง ทันติอายุวันโน สุขัง พลังเต อัตถลัน สุขิตาวิรุณา ปุตตังสเน โร คาสุขิ โห ทัสสะสัง หิยันติภิภวตุสัมปมัง ราคันโตสัมปเทวตัง ปะพุทธานุภาเว นัสสตา โสน ภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรัง ตุสัมปเทวตัง ปะธัมมา นุภาเว นัสตา โสนภวันตุเตภวตุสัมปมังคลังรัง ตุสัมปเทวตัง ปะสังฆา นุภาเว นัสสัง โส ทิภ วันตุเต อิมินาปุญญกเมนะอุปัจจยัง โยปะการะจามาตาปิตาจยาตกาปิยมะมังสุริโยจันทิมาราชาคุณวันตานาราปิจัง จายินทาจตุโลกาปาลาจเทวตายโมมิตามโนสัจมาจตาเวริกาปิจาสเปสัตตัง ปุญญานิปากตานิเมสุขังจติเวทังเดนตุกิปังบาเปทโวมาตังอิมินาปุญญากเมนะอิมินาหุเทน ทังสุระเบเจวตันโนปันดานาเจตนังเยสันตเนหินาธัมมายาวานิปานาโตมะมังนาสันตุสัมปทาเยวัง ตเวอุโจจิตังสติปัญญาสันเลโกวิริยัมมินามาลาลปันตุโนกาสังกาตุนจาวิริเยสุเม วโรนาโตธัมโมนาโตวโรตโมนาโตปัจเจกพุทโธจาสังโฆนาโตตโรมะมัง นุภาเวนามาโลกาสังลาปันตุมังไหวพระพร้อมกันเนอ อะระหังสัมมา สัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวัน อภิวาเท มิ สุวากาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ สุขกายสุขใจสุขสุขคนเด้อ โอ้ฝนตก นิมนต์กันหน่อย จันทบุรีเอาฝนมาส่งมั่งนี่ เนาะ อ้าวสาธุสาธุ โอ้ เอานี่ โอ้ ว่าเป็นถวายแล้ว บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังน่ะเด้อเอาสาธุโยมพ่อโยมแม่มันเนาะ สาธุนิพพานะปัจจโยโหตุ นี่ไปรับเป็นสั้นสักคนละ รับหันรับหันรับหัน วันนี้ ว่าเป็นถวายให้แล้วแล้วเลยได้เดี๋ยวนี้เอา ถ้าสาธุน้ำโยมพ่อโยมแม่ทั้งจันทร์พอดีนำเด้อ สาธุ นิพพานะปัจจโยโหตุ เพิ่นเอาใจถวายแต่บ่ทันได้มาพุ่น โอ้ เพิ่นอย่านั่งอย่านั่งอย่านั่ง สาธุสาธุ คือเหนียวนี่ก็เป็นมะเร็ง เลยเลือดว่าซั่น จะเข้าใจที่ไปหาหมออีกอยู่ เอา เนาะ แม่ชีเบิ่งแยงอาหารให้พี่น้องกินเด้อ เตรียมไว้เรียบร้อยโลด มาบวชแล้วได้โดนปานใดวะแต่ก่อนนั่น
เพราะว่า ไปจำอยู่
อยู่ได้โดนปานใดล่ะ ฮะ
ตกทุกวันเลยครับ
ฮะ
ตกทุกวันเลย
90 วัน กี่วันนะ
อะไรนะ
บวชอันเมื่ออยู่ วัดพุ่น
อ๋อบวชอยู่15 วันครับ
15 วัน
แต่ที่มาบวชอยู่กับหลวงตานี่ปฏิบัติธรรมอยู่10 กว่าวันแล้วกลับไปอยู่นั่นอีก10 วัน
เอาสาธุสาธุ ก็เลยดีขึ้น บวช15 มื้อนึงยังดีขึ้นปานนี้15 วันบอก ไปมาบวชอยู่นี่ก็กลับไปอยู่บ้าน เนาะสาธุสาธุ สุขกายสุขใจไม่กลับก็ได้เด้อ แต่นิมนต์ท่านมาฉันเลย
ครับผม คุยกับปู่อยู่
นะ แล้วก็ มีจานมีช้อนจะดีมาแล้ว
มีอยู่ครับผม